แน่สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
กินตำหมักละมุด
กินตำมัน หมักน้ำมุดหมักน้ำนมเด้อ
อ่ะกินนมเลยลูก
เมียงพักกันแย่งแห่ง
กินตำหมักละมุด
แซ่บ
หมักละมุดตำหมักละมุดใส่
ผักกระดาว
แม่มดแดง
ฮะ
ตำมังละหมด
เออ น้ำนม
กินแซ่บ
หมักละมุดใส่แม่มดแดง
อืม ย้ายไปเหรอ
ไปใจอ่ะ
แซ่บอร่อยได้
มียังคือเหลืองเมาเมาเดียวนี่
เฮ้ย
คือเหลืองเมาเมา
สีมือยายเกด
อยู่แมง
ไปอยู่นะอาเปียวไว้
สีมือยายเกดที่เก่าเด้อ
ลองลูก ไปอยู่นะไหนเอาเร็ว
สีสะเกต
เอา
เออหนาเออ
น้ำสกุล หัวซื้อสิ
ฮะอาเปียว
เมียสิเกต
เป็นเพียงอีหวานตัวเดียวลูก
เป็นไรเค็มบะ
จางแล้ว
พอดี
นอกแก่
เริ่มเลยนี่
แซ่บ
เรื่องได้พอตัวมาน่ะ บ่
ว่ามันก็ตาม
พาโควิดเมื่อบ่ได้
เรื่องได้พอตัวมา
อืม
ก็พาโควิดเมื่อบ่ได้
มา
ตำหมักละมุดพี่น้อง ทั้งสมทั้งพิษ ทั้งแซ่บทั้งนัว
ให้ไผเบิ้งนี่เนี่ยเอามาให้คอยนี่นะเบิ้งไม่ใช่ชาตินั่น บ่นะแม่เอ้ย
ขาดบ่มีดอกบ่ได้ขายฮะนี่มันบ่ขาย
น้องเฮียก็บ่
แต่ตรงนี้
ไม่เฮียน้ำหมดอ่ะ
ไปให้ยังบ่พอสามสิบไปนั่นมีแต่สามสิบ
ไม่เฮียตก
นั่นจะเกิน
โอ้มาเนี่ย เฮ้ย
ไม่เฮียไข่มดแดงนะ
ไข่มดแดงของชื่อเอ้ย
อันนั้น อันนั้นละมังน้ำนมอันนี้มังละมุด
ขายโลละสองร้อยสี่สิบเนี่ยก็คือเอาเลย
บ่คือกันเลย
เนี่ยมาขาย
จับไปวะ มึงเนี่ยเปรี้ยว
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
ไข่ดูดิ
เจ็บบาทกินเนาะไข่แล้ว
โค้ง งามไข่
อืม
ไข่โค้ง
เพิ่นให้จักพื้นขาแหน่น่ะ
ตามปันกัน
พื้นหนึ่งเก้าชอบพื้นนะ
แซ่บแล้วเปรี้ยว
ตำมังละหมด
ปันกัน
ไปถองว่ารถผู้ใด
ใจมันกันนอน
ว่ายายบุญ
ใส่ใจ
ตามมัง
จะไปถองว่า
ช้อน
ละมุด
รถผู้ใดมาทำไม
ความใส่เป็นเบิร์ดเลยใส่พื้นหอมเอา
ผู้อายุจูมาจะไปถองว่า
เออ จอยนะ แล้วจูบบ่น่ะ คือเอื่นข่อยอัน
เจ็บบาทกินเนาะ
มันขาดมาได้หน่อย
เพื่อไปถองไปถอก
เราเอิญจะว่าอะไร เจ็บปากจะกินมาเล่นเพชร
เพื่อจะไปเองกับไปเองเพื่อกับผา
เอาให้เลย กินดู
ที่ไหนกินมัน
เพื่อไปเช็คจะได้บ่ผาเนี่ยก็ได้ ต้องไปเช็คว่ะ